พี่บุญวัดลังใหญ่ ใหญ่จริงไหมเนี่ย โหหัวน้ำไม่มี
ก็ตอนไปแล้ว
เขาตอนไปแล้วเหรอ
ตอนไว้ที่บอกไง
อืม
เอา ไปแล้วนู่น อยู่กับทอมนู่นหนึ่ง
อืม โอ้มันทำเวลาไม่ได้มันต้อง มันกระเดือกตั้งไกลเนี่ย พอได้อยู่ครับ ที่เขาตอนไว้ นี่ก็ผมคนเลี้ยงวัวอยู่ใต้ ดูเกสรก่อน เกสรดอกเต็งทั้งนั้นเลยครับเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาแต่เกสรครับ โอ้โห เกสรทั้งนั้น โอ้ เกสรไม่ใช่เกสร โอ้เกสรทั้งนั้นเลยครับ โอ้ ขึ้นมีแต่เกสร โอ้ โอ้ คุ้มขึ้นไหมเนี่ย คุ้มขึ้นไหมเนี่ย โอ้ อ๋อ แค่นี้แล้วครับ พึ่งกับเกสร ได้แต่เกสรก็คง ไม่คือพึ่งตัวนี้ ถอย ขึ้นเกสรก่อนครับ โอ้เกสรทั้งนั้น ครับเกสร2 กิโลเลยมั้ง ตัวอ่อนตรงนี้ปล่อยไว้ครับผม ให้มันอยู่ต่อ อันนี้ไปให้เขากินครับผมแก่ ให้คนกินเป้ากินครับ ถึงว่าเขาตอนไว้เขาไม่มาเอาเพราะรอบแรกมัน พึ่งหนักเกสรนี่เอง แกมาแย่ถังมดแดงจะเจอ ผมก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นผึ้งตอน ลงก่อนครับ โอ้โห นี่ ไปครับ ลงครับผมปล่อยไว้มันแก่ครับผม ปล่อยไว้เขาขยายพันธุ์ครับไม่ได้มาเอาอีกแล้ว ครับสวัสดีวันที่21ครับผม ผึ้ง ผมเจอไว้ประมาณ 4-5 วันแล้วแหละว่าจะปล่อยไว้แต่ทีนี้มีคนเจอหลายคนมาก เขาโทรไปบอกผมอีก เขาบอกว่ามีคนเจอหลายคน เนี่ยรอยหักกิ่งไม้ไว้ ผมก็เลยต้องมาเอาครับผม แต่นี้ได้หน่อยดีกว่าไม่ได้ครับ โอ้ไม่รู้จะเป็นดีหรือยัง ไปครับผมขึ้นครับผม นี่ครับ พอได้อยู่ น้ำดอกมะค่า ยังไม่เต็มดีครับผมแต่ต้องจัดครับคนเจอหลายคน โอ้ยหัวหน้าแม่ แค่แอดแลดอยู่ หัวน้ำครับผม เพชรแอดแลดอยู่ ตัวอ่อนไปกินครับผม ไปย่างไปยำ กำลังแซ่บ ข้างคุณก็สิว่าเต็มดีก็นี่อยู่บ่ ขนาดห้างนี้ยังเบิ่งว่าเป็นตาเต็มยังได้ลูกอยู่เนาะ เครื่องโลอยู่เกือบเครื่อง กำลังหวานเลยแหละลูกแบบนี้ ครับ ฮะ แบบเดียวกันครับไปเอาโยน โคกร้อยนั่นแหละ ถ้าโคกร้อยเอายากกว่านี้หลาย ไปครับผมลงครับ ครับผม นี่มิมแก่งากเลยครับนี่ อีกลังครับผมมิม ตัดก่อนครับ เดี๋ยวมันจะตอด ครับผม งามอยู่ครับนี่ สวยสวย สวยแต่น้ำแต่ลูกมันโหแก่งัก
แต่ว่าเอาไปห้อยขายขายได้นี่